นี่มันเป็นไปขาวๆด่างๆคือจะข้อฉีต้มไหม
อืม
บ่บ่บ่
อืม ป่าผักคะน้า ป่าผักคะน้าเราใช่ไหมเจ๊
ป่าคะน้าค่ะกำลังดอกสวย
มาสำรวจ มาสำรวจป่าคะน้ากัน
ๆดอกกำลังเป็นดอก นี่มันไม่เป็นเบิดไหมเนาะ
อืม
ดอกกำลังงามกำลังซ่อมดอกบักใหญ่เลยเนี่ย
ดงเป็นดงคะน้านี่ ดงบ้านเราเองนะนี่
ซ่อมดอกบักใหญ่
เออ คะน้าสวนคะน้าของเราเองพี่น้อง
แต่ว่าทางนี้บ่มีว่าเอ๊ะเนี่ย
นั่น เอ๊ะ มันเป็นที่อะไรเนาะ
ช่วงนี้บ่มีเนี่ยเอาบ่